ครั้งแรกที่ไปสอบได้1,080แล้วก็หลังจากที่เรียนกับครูฮ้วงไปก็ครั้งล่าสุดก็สอบได้คะแนน 1,430
ปีที่แล้วได้คะแนน 1,180 ค่ะ แล้วก็หลังจากเรียนแล้วก็รอบล่าสุดได้คะแนน 1,440 ค่ะ
ก่อนหน้าที่จะมาเรียนล่าสุดอยู่ที่1,100ค่ะ แล้วก็พอเรียนเสร็จก็จบที่1,410ค่ะ
สอบครั้งแรกได้คะแนน1,290ค่ะ แล้วก็ครั้งที่สอง up มาเป็น1,440ค่ะ
อยากเตรียมตัวสอบ SAT ให้ได้คะแนนแบบมืออาชีพคือ 1,400 ขึ้นไปนะคะเราก็ต้องมีกระบวนการที่เป็นมืออาชีพในการเตรียมตัวสิคะทีนี้มืออาชีพทุกคนเนี่ยนะเขาก็ไม่ได้หวังเพียงแค่จะให้เทคนิคต่างๆมานำหน้า inspiration ของเขาแต่เขารู้ดีว่า เทคนิคต่างๆที่เขาได้เรียนรู้และบ่มสร้างเนี่ยเขาจะสามารถที่จะนำมาใช้ได้ในวันที่ inspiration พุ่งขึ้นอย่างเต็มสูบเขาก็จะสามารถนำ skill ต่างๆที่เขาได้เรียนรู้มาใช้ในวันที่เขาต้องใช้
พอได้เรียนกับครูฮ้วงก็ทำให้รู้สึกมั่นใจในภาษาอังกฤษมากขึ้น เพราะว่าครูฮ้วงมีเทคนิคแล้วก็วิธีสอนที่เข้าใจง่ายค่ะ
แต่นอกจากเรื่องของ SAT แล้วเนี่ยเราก็เหมือนได้ improve แบบทักษะอื่นด้วยอย่างการอ่านเนี่ยก็คือรู้สึกได้เลยว่าตัวเองเนี่ยอ่านแบบบทความภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นมากๆ เหมือนมีคลังคำศัพท์ในหัวแบบเยอะขึ้นกว่าเดิมมากๆค่ะ แล้วก็ยังได้ในเรื่องของความคิดเรื่องของ critical thinking ที่แบบครูฮ้วงเนี่ยได้สอนในห้องแล้วก็เหมือนมันนำมาใช้ได้ไม่ใช่แค่กับการเรียน SAT นะคะ
ก็คือไม่ต้องใช้ sense แล้วค่ะ คือการสอนของครูฮ้วงเป็นแบบเสริมความมั่นใจขึ้นมาทำให้แบบเรารู้สึกว่าแน่นขึ้นแบบข้อนี้ตอบอย่างนี้เพราะอันนี้นะ ก็แบบ รู้สึกว่าไม่ต้องแบบเดาแล้ว
แน่นอนค่ะ inspiration เหล่านั้นเนี่ยนะคะจะเป็นตัวสอนให้เขาอะรู้ว่าการที่เป็นมืออาชีพอย่างแท้จริงเนี่ยนะคะจะต้องไม่มีอีโก้ตัวครูฮ้วงเองเนี่ยนะครูฮ้วงก็ไม่ได้แบกความเป็นครูฮ้วงในการดำรงชีวิตประจำวันชื่อครูฮ้วงเนี่ยนะคะเป็นชื่อที่ครูฮ้วงใช้ในการสอน SAT เพื่อบ่งบอกของความเป็นมืออาชีพในการทำ SAT เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะอยากได้คะแนน SAT สูงๆเนี่ยนะคะ 1,400 ขึ้นไปถึง 1,600 เนี่ยนะคะต้องเตรียมตัวแบบมืออาชีพและต้องเตรียมตัวแบบตัวจริงนะคะอยากได้คะแนนสูงๆเนี่ยนะคะนักเรียนต้องถามตัวเองแล้วล่ะค่ะว่าวันนี้นักเรียนเตรียม SAT มาเนี่ยนะคะนักเรียนเตรียมมาแบบตัวจริงหรือมือสมัครเล่นถ้านักเรียนเนี่ยนะคะอยากได้คะแนนแบบตัวจริงนักเรียนก็ต้องมาหา SAT ตัวจริง SAT ตัวจริง SAT ครูฮ้วงแล้วเจอกันค่ะ